ตัวใหญ่
ไหนไปดูที่ปลามันตัวใหญ่เป็นไงเดินไปดูดิ ไหน เฮ้ย ปลาไดโนเสาร์คอขาด ปลาดุกขาดคอ โอ้นี่ครับปลาเยอะแยะเลยนี่ โอ้ปลาอะไรส้มๆเหลืองๆเต็มเลย
เขาโยนมัน
ปลาเต็มเลยเดี๋ยวไปดูกบกับน้องเอิญนะมา
มันกระโดด
จะพามาดูกบ
มันกลัวน้ำฉันเย็นน่ะ
ไหน
ไอเย็น
นี่ครับน้องเอิญมาดูกบครับกบนอนหลับหมดแล้วครับมันนอนกลางวัน นี่ไงปลาเยอะโอ้ปลาตรงนี้เยอะกว่าตรงนี้อีกหนูมาดูดิ นี่ครับน้องเอิญโอ้ปลาอะไรตัวใหญ่โอ้ยแมงวันเต็มเลย เดี๋ยวน้องเอิญพาเอิญมาดูกบนะครับนี่กบอยู่นี่ เห็นยัง นี่ไง เห็นไหม เห็นกบไหม ยังไงไปไหน มาดูกบไปไหนอะ วิ่งแนบเลยครับ นี่ครับ พามาดูกบเปิดแนบเลย โอ้มีตัวใหญ่เลย เดี๋ยวกันนะ อังเฉยวะ
หนูกลัว
ฮะ เดี๋ยวกัน โอ้ตัวนี้อยากดูกบมากครับขึ้นคอมาเลย นี่ครับ โอ้เดี๋ยวไปดูกบกัน เจอยังเจอยัง เอฟไหน อยู่ไหน ไหนมันอยู่ตรงไหน ไหนกบ นี่เหรอ โอ้โห เอาตัวไหนไปให้พ่อคั่วกินเร็ว โอ้โห เป็นกองเลยน้องเอิญ
ตรงนั้นก็มีด้วย
ไหน
นั่นไง
ไหนมองไม่เห็น
ทับกันอยู่นั่นไง
โอ
ว้าต้รงขาลุง
ย ว้ายโอ้ยมันกัดขาป่ะเนี่ย โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
มาดูตรงนี้ที่เยอะไป ว้ายมองมาเดียว โอ้ มันโดดได้ด้วย นี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้ยมันนอนหลับตัวนี้นอนหลับ อันนี้ก็นอนหลับ ไงหลับ
ระวังโทรศัพท์ตก
วิ่งเร็วเร็ว เร็ว ไปแนบเลยไปทางไหนทางนั้น
จับกับป้าเร็วๆ
ปล่อยน้องน้ำแล้วมันก็มาตรงนี้ นี่ครับมาคู่กันครับ บึ๊บ นี่ บึ๊บ
เมื่อกี้ปลามันกินกระเด็นเลย
กระเด็นเลยนะไหนครับ ของก็ปึ๊บนี่ โอ้นี่ด้วย
มีหมูด้วย
อย่าไปจับมันเขาอย่าไปจับมัน นี่เจอของเล่น
มีหมูด้วยมีหมา มี ด้วยมีนี้ด้วยซาลาเปาด้วย
แต่ ไหนอ่ะ
นั่นไง
ขนมเหรอ
ซาลาเปา
ขนม
มีไข่ด้วย
ไหนอ่ะ
นั่นไง
เหมือนของหนูเลยซื้อเมื่อกี้ มีตัวเล็กขายด้วย2 คนเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เหมือนของน้องเอิร์ธถือเลยอ่ะ29 บาท
มันไม่แบนค่ะอันนี้มันปลาแล้วมันแบน
นะ
อันนี้มันปลาแล้วมันแบน
โอ้อันนี้ปลาแล้วแบนเหรออย่างเงี้ยเหรอลองปลาดูดิ ไหนหนูลองปลาดูดิมันแบนยังไง ปลาให้พี่ให้น้องดูดิ ให้เพื่อนดูก่อนนะปลาเป๊ะเลยอ่ะ 1 2ตับไม่เห็นแบนเลย ตายแล้วมั้งน่ะ <laughs> น้องเอิญลองปลาดูดิได้ผลไหม ไหนให้พี่ปลาดูดิให้นะให้เพื่อนปลาดิ ให้เพื่อนจับปลาดิน้องเอิญลองปลาดิ อันนี้3 ขวบเอ้ยเว้ย <laughs> ฮึบ นี่ <laughs> เด้งได้ด้วย
สแกนคนละครึ่งก็มีนะคะ
นี่เหรอ
อุ้ยมีไข่ด้วยเนี่ยอย่าบีบแรงนะคะ
เอามันหมดแล้วไม่เหรอคนละครึ่งอ่ะ
ปากแดง
ยังไงนี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมีลูกกระตาด้วย น่ากลัวมากเลย
มีไข่ด้วยนะ โอ้มีทองด้วย
เฮ้ยตำรวจมา นี่น้องปลาปับปับ วันนี้ไปล้างก่อนนะ
อันนี้ใส่
อ๋อใส่น้ำอ่ะ เหรอ
มันก็จะเหนียว เพราะน้ำยาล้างจาน
ของหนูปลาได้ไหมตัวนี้ที่ถือมาอ่ะ
มีหลอดไฟด้วยเนี่ย
นะ ปลาที่บ้านใช่ไหม ลองปลาใส่นะปากแดงๆนะ ใส่หน้าใส่มือมันติดไหม
นี่ก็บีบได้
เฮ้ยบีบได้ด้วย
มันบีบได้
อันนี้ก็บีบได้เนี่ยนู่นนะ ไม่แตกด้วยนะ
อันนี้เป็นพลาสติก
ดูของพี่ก็บีบมันออกข้างๆเลยนะ น่ะ ไป <laughs>
อ่ะเฮ้ย